สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายวิชา เอ็ม เอ หนึ่งหนึ่งห้า แคลคูลัสเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน ในคลิปนี้ผมจะพยายามตอบคำถามที่ผมเชื่อว่าทุกคนคงมีอยู่ในใจ ว่าทำไมต้องมาบังคับให้ฉันเรียนแคลคูลัสกันด้วย การที่จะตอบคำถามนี้ผมจะแบ่งคำตอบของผมออกเป็นสามส่วนด้วยกัน อะไร ทำไม แล้วก็อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูอะไรกันก่อน วิชาแคลคูลัสที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างที่สมบูรณ์เมื่อประมาณเมื่อประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว โดยนักคณิตศาสตร์สองคนได้เรียบเรียงวิชาแคลคูลัสขึ้นมาพร้อมๆกัน ก็คือนิวตันกับไลบนิซ แต่ว่าต่างคนต่างทำนะครับ เรื่องที่ว่าใครทำก่อนทำหลัง ก็เป็นดราม่าที่สนุกอันนึงเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องนั้นเราเอาไว้คุยกันวันหลัง หากจะพูดสั้นๆแล้ว แคลคูลัสก็คือคณิตศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลง และนี่ก็นำเราเข้าไปสู่ข้อที่สองของผม ก็คือทำไม งั้นเรามาดูกันว่าอะไรบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลง คนใช่ไหม เธอเปลี่ยนไป เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน สารเคมี เราผสมสารเคมี เราผสมแอลกอฮอล์ ก็คือการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น เราต้มน้ำทำมาม่ากิน ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด ก็มีการเปลี่ยนแปลงของจำนวนผู้ป่วย จริงๆแล้วมีแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่จำลองความสัมพันธ์ของอัตราการเปลี่ยนแปลงของผู้เสี่ยง ผู้ป่วย แล้วก็ผู้ที่หายแล้ว ตัวเลขต่างๆทางทางเศรษฐกิจก็คือการเปลี่ยนแปลงของเงินของมูลค่า ในทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ ก็มีการวัดระดับการเปลี่ยนแปลงระดับการเรียนรู้ของ เอ ไอ มาดูส่วนที่สามก็คืออย่างไร ว่าเราจะเรียนแคลคูลัสกันอย่างไรในเทอมนี้ แคลคูลัสเบื้องต้นที่เราจะได้เรียนกันในเทอมนี้แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งเรียกว่า differential calculus หรือ แคลคูลัส เชิงอนุพันธ์ เราจะพูดถึงส่วนนี้ในช่วงก่อนมิดเทอม ส่วนที่สองเรียกว่า integral calculus หรือ แคลคูลัส เชิงปริพันธ์ เราจะพูดส่วนนี้กันหลังมิดเทอม เดี๋ยวเรามาดู differential calculus กันก่อน เมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแล้ว ปริมาณที่สำคัญปริมาณหนึ่งเนาะ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ก็คือความเร็ว สมมติว่ารถคันหนึ่งวิ่งจากจุด A ไปจุด B โดยที่ระยะห่างระหว่างจุด A กับจุด B คือ แปดสิบห้า กิโลเมตร โดยที่รถคันนี้ใช้เวลาวิ่งทั้งหมดครึ่งชั่วโมง เราก็จะบอกได้ว่าความเร็วเฉลี่ยหรืออัตราเร็วเฉลี่ยคือ แปดสิบห้า กิโลเมตร หารด้วย ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงแล้ว รถคันนี้อาจจะไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วที่คงที่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตลอด บางช่วงอาจจะวิ่งช้า บางช่วงอาจจะวิ่งเร็ว ถ้าเราดูที่เข็มหน้าปัดบอกความเร็วของรถ บางนาทีเข็มอาจจะชี้ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บางนาทีเข็มอาจจะชี้ว่า สิบ บางนาทีเข็มอาจจะชี้ว่า เจ็ดสิบเจ็ด บางนาทีเข็มอาจจะชี้ว่า สองร้อย ไอ้ตัวเลขเหล่านี้ รถของเราได้มาจากการหาอัตราเร็วเฉลี่ยเหมือนที่เราทำเมื่อกี้ แต่ในช่วงเวลาที่สั้นมากๆ สั้นแค่ไหน สั้นลงไปเรื่อยๆ หาอัตราเร็วเฉลี่ยในเวลาที่สั้นลงไปเรื่อยๆ สั้นแค่ไหน สั้นจนแทบจะเป็นศูนย์ ไอ้อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยชั่วระยะเวลาสั้นๆเนี่ย สั้นจนแทบจะเป็นศูนย์เนี่ย เราเรียกมันว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงชั่วขณะ หรือ instantaneous rate of change จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าอนุพันธ์หรือ derivative นั่นเอง เราจะพูดถึงอนุพันธ์กันในบทที่สอง แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงอนุพันธ์ได้ เราต้องมีเครื่องมือที่ใช้ในการคุยเกี่ยวกับปริมาณที่มีค่าน้อยมากๆจนแทบจะเป็นศูนย์ สิ่งนั้นเราเรียกว่า limit บทที่หนึ่งเราจะพูดกันถึง limit ก่อน ถ้าพูดสั้นๆแล้ว แคลคูลัสเชิงปริพันธ์ก็คือคณิตศาสตร์ของการรวมของเล็กๆเข้าด้วยกันให้เป็นของใหญ่ๆ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวมาดูกัน สมมุติว่าผมต้องการหาปริมาตรของกระดาษปึกนี้ วิธีวิธีหนึ่งในการคิดก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูง เป็นรูปทรงกล่อง แต่อีกวิธีก็คือ ผมหาปริมาตรของกระดาษแต่ละแผ่นตรงนี้ แล้วเอามาบวกกันทั้งหมดเนาะหรือผมรู้จำนวนว่ามีกระดาษกี่แผ่น ผมก็มาคูณด้วยจำนวนแผ่น หลักการนี้แหละ ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของการรวมค่าเล็กๆเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดเป็นค่าใหญ่ๆ หลักการรวมๆเหล่านี้ที่เราเรียกมันว่าการอินทิเกรตหรือว่าหรือการหาอินทิกรัล ในส่วนนี้เราก็จะมาศึกษาหลักการทฤษฎีและเทคนิคที่และในการคำนวณที่เกี่ยวข้องกับอินทิกรัลกัน ครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมของวิชาแคลคูลัสที่เราจะได้ศึกษากันในเทอมนี้ ถ้าใครพร้อมแล้วก็เริ่มเรียนที่คลิปต่อไปได้เลยครับ